กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ
คือแต่
กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องนักศึกษาทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อเวียงทองนุ่นภักดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อปลา อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นนักศึกษาวิชชาราม สถาบันวิชชารามปริญญาปัญญาตรี ชั้นปีที่หนึ่ง เป็นนักศึกษา อาจารย์ประกาศนียบัตร หก เดือน ซึ่งขอจบไปแล้วค่ะ เป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารค่ะ และเป็นผู้ป่วยโรคไตวายค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอส่งการบ้านค่ะ สภาวะธรรมตัวเองค่ะ เอ่อ ที่จริงนั่ง เอ่อ นอนฟังที่น้องส่งการบ้าน มันก็มีหลายเรื่องเข้ามาแบบเยอะแยะเลย ให้เราได้อยากส่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ค่ะ มันหลากหลายมาก มีปัจจัยต่างๆเยอะแยะ แต่พอมาจะมาส่งจริงมันก็ได้ มันก็อยากเล่าสภาวะธรรมตัวเองอะค่ะ ที่ ที่ เอ่อ ที่เรามาได้ถึง ถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ตั้งแต่ที่เรายังไม่รู้จักธรรมะเลย จนเรามาถึงการลดละเลิกแล้วก็ปฏิบัติธรรมะเป็นลำดับนะคะ อาจจะยังไม่ได้ดีมาก แต่ว่ามันทำให้เราเห็นว่า เราก็ยังมีความก้าวหน้าในการ ลดกิเลส แล้วก็ดู เจอผัสสะแล้วเราแก้ปัญหายังไงที่จะไม่ให้เราทุกข์ใจอะค่ะคุณรู้ เรื่องมีอยู่ว่านะคะ ก็ ช่วงนี้ก็เปิดเทอม แล้วก็ลูกก็เปิดเทอม ก็จะยุ่งๆนะคะ แล้วก็เราก็มาเรียนเป็นนักศึกษา วิทยาลัยชุมชนด้วย ก็มีการเข้าเรียน แล้วก็ มีงานงานกลุ่มงานเดี่ยวเนี้ยค่ะคุณรู้แล้วเรามีความรู้สึกตอนแรกนะคะ กิเลสมันบอกว่า เออ เราจะทำงานกลุ่มกับเพื่อนได้ไหมเนี่ย เพราะว่าเราจะเป็นตัว ตัว ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนต้องรอเราอย่างเดียว เขางานเขาไม่คืบหน้าไหมอย่างเงี้ยตอนแรกค่ะ แต่พอได้ประชุมกลุ่ม ประชุมเพื่อน เอ่อ ญาติเพื่อนกลุ่มในกลุ่มเดียวกันนะคะ ก็ทำให้เราเห็นว่าพี่น้อง เอ่อ มิตรดีของเราอะค่ะ เขาแบบน่ารักมากอะค่ะ เขา เขาบอกว่างานไม่ การสำเร็จของงานไม่ใช่ความการสำเร็จของงานนะ การสำเร็จของงานก็คือ ความสำเร็จของใจเราที่ไม่ทุกข์อะค่ะ โดยเฉพาะพี่จุกพูดแบบ พูดทำให้เราคลายความกังวลแบบกลัวที่จะทำให้พี่น้องล่าช้าด้วยค่ะ มันก็เลย มันก็เลยเบาแล้วก็มาคิด ตอบกิเลสไปเลยค่ะว่าการที่เราได้มาอยู่ในหมู่มิตรดีเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีประกาศนียบัตร ไม่ได้ต้องรับปริญญาค่ะ แต่สิ่งที่เรามาอยู่ในกับหมู่มิตรดีที่นี้ก็คือเราได้มากกว่านั้นอีก ก็คือมาก ก็คือเป็นวิธีดับทุกข์อะค่ะ เป็นวิธีใจไร้ทุกข์อะค่ะ มัน มันมากกว่า คะแนนสอบมากมากกว่าคะแนนกลุ่มที่ออกมาแล้ว จะต้องดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้มันทำให้ ตอนนี้มันก็เลยไม่มีความกังวลอะไรค่ะ ทำหน้าที่ของตัวเองไปแล้วก็ถ้าเวลาว่างก็เข้ามา มาเรียนได้หรือมาพูดคุยมาฟังหมู่กลุ่มได้ค่ะแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ตัดรอบได้โดยที่ไม่กังวลแล้วค่ะตอนนี้ค่ะคุณรู้ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะก็ สภาวะธรรมอีกเรื่องนึงก็คือ ที่พี่ออนส่งมานะคะพี่ออนส่งมาแบบ ถูกเวลามากเลยค่ะก็คือที่บอกว่ารับผิดชอบในสิ่งที่เราทำมาค่ะพี่ออน มันมีความรู้สึกว่า เอ่อตอนแรกชีวิตเราทำไมมันวุ่นวายยุ่งเหยิงอย่างนี้ค่ะ พอเรามามาพิจารณาว่าเอ้ยเรากำลังทุกข์นี่เรากิเลสกำลังเข้านี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เห็นไลน์พี่ออนเข้ามาเลยค่ะว่าเรารับผิดชอบในสิ่งที่เราทำมา เราทำมาทั้งหมดเลยเราก็ต้องรับผิดชอบเราจะไปไปทุกข์กับมันก็ไม่มีประโยชน์ก็ยินดีรับยิ้มรับอะค่ะก็ทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตอ่ะมันเป็นความโชคดีของเราค่ะโดยเฉพาะการเจ็บป่วยที่เราเป็นโรคไตวายอย่างเงี้ยค่ะเรารู้ว่าเราทำมาอยู่แล้วค่ะ เราทำมาแล้วก็เหตุผลที่เราต้องมาฟอกไตเนี่ยหนูหนูแบบหนูชัดแจ้งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเกินร้อยเลยก็คือ ตอนนั้นที่หนูมาเข้ามาดูแลตัวเองด้วยศาสตร์หมอเขียวแล้วไตหนูมันฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะก็รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องกลับมา รับใช้วิบากก็คือมาต้องฟอกไตแล้วก็ต้องมาอาศัยแพทย์แผนปัจจุบันก็คือการเพ่งโทษการดูถูกเขาอะค่ะ ตรงนี้เต็มๆเลยค่ะหนูยอมรับผิดหนูสารภาพผิดเลยว่า หนูไปเพ่งโทษไปไปรังเกียจไปเบียดไป เอ่อไปแบบไปรังเกียจเขาอะค่ะทำให้เราคิดว่าเรา จะไม่อยากมารักษาทางนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้วิบากของเราที่เราทำมามันเพ่งโทษเขาแล้วเราต้องมาชดใช้กรรมวิบากที่เราทำมาค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็ยอมรับผิด เอ่อรับผิดชอบในสิ่งที่หนูทำมาแบบเบิกบานค่ะก็รู้และที่สำคัญก็คือถ้ามีการเจ็บป่วยมาเราก็ใช้ ยาเก้าเม็ด โดยเฉพาะเม็ดแปดนะคะเม็ดแปดเม็ดเก้าเนี่ยทำให้เรามีสุขภาพทางกายทางใจดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากิเลสเข้าหรือเราประมาณการกระทำของเราผิดมันก็จะมีเทพมาตลีมาเตือนนะคะเราก็จะจะรู้ตัวเร็วค่ะรู้ก็อันนี้ก็ขอส่งการบ้าน เรื่องสภาวะธรรมของตัวเองค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะก่อนอื่นขอให้เกรดเลยนะ ถ้าเรียนอ่าถ้าเรียนแล้วใจทุกข์เนี่ย จะเป็นการสอบตกนะคะ
<laughs> ก็รู้
ทีนี้มารายงานว่าเอาใจไร้ทุกข์แล้วนี่คือได้เกรด เอ แล้วค่ะ นี่คือเป้าหมายของการเรียนของสถาบันวิชชารามของเรานะคะ ส่วนผลของงานน่ะ ถ้าเราใจไร้ทุกข์ผลของงานจะได้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงนะคะ แต่ถ้ามีใจที่มีกิเลสอยู่ด้วยน่ะ ผลของงานมันได้ไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ มันไม่ได้เต็มที่ตามความเป็นจริงที่มันควรจะได้ เพราะว่ามันมีกิเลสไปขวางอยู่ มันมีวิบากจากกิเลสไปขวางอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็จึงบอกว่ายินดีด้วยนะคะ การการเรียน การเข้ามาร่วมหมู่กลุ่มทำให้เราได้ได้เห็นกิเลส แล้วเราก็ได้ล้างกิเลส แล้วเราก็จะเติบโตเจริญขึ้นจากจากสิ่งเหล่านี้แหละ จากการรวมกลุ่ม หลักสูตรของเราจึงจะมีการเรียนเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะได้รู้จักกับเพื่อนมากขึ้น อ่า คุ้นชินกับกลุ่มนี้แล้ว เราก็จะได้เปลี่ยนกลุ่มใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้รู้จักกับเพื่อนมากขึ้น ได้เรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็ มีเหตุมีผัสสะมากระทบ เราก็จะได้เห็นกิเลส แล้วก็ได้ล้างกิเลสกันนะคะ ค่ะ ส่วนในประเด็นที่ประเด็นที่สองที่คุณครูเวียงทองเล่าถึงเรื่องของการที่เรานึกออกว่าเรามีความชิงชังรังเกียจอะไร ไม่อยากได้สิ่งใดก็เลยได้สิ่งนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เราได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะว่ามาบอกว่าเราสามารถเอาประโยชน์ได้กับทุกเรื่อง แล้วเราก็ยินดีกับทุกสถานการณ์ได้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราดีเสมอได้
ค่ะ
อยู่ที่การพิจารณาของเรานี่แหละ เพราะว่าทุกอย่างมันมีข้อดีให้เราพิจารณาได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่คุณครูเวียงทองทำนี้เป็นพลังพลังงานที่ดีออกมาให้โลกนะคะ พลังงานของคนป่วยที่บางท่านน่ะ พอป่วยโรคนี้แล้วท่านจะมีพลังของความทุกข์ ความท้อ เกิดขึ้น แต่เรามีพลังของแรงเหนี่ยวนำที่เป็นพลังความเบิกบานความยินดีที่จะ ที่จะทำให้ไปเหนี่ยวนำให้ท่านได้มีกำลังใจ มีกำลังปัญญาเพิ่มขึ้นด้วย จากการที่ได้เห็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของเรานี่แหละ ว่าเรา จะจะดูแลวิธีไหนเราก็ไม่ทุกข์ แล้วเราก็ภาคเพียรดูแลเต็มที่ เมื่อเรารู้ว่าเราพลาดไป เราก็แก้ไข แล้วเราก็ยินดียอมรับในสิ่งที่เราพลาดไปใช่ไหมคะ ทำให้เราได้มาทบทวนด้วย
ค่ะ
ถ้าคุณครูเวียงทองไม่ได้ทบทวนในสิ่งที่ ที่เราทำไว้ อย่างเช่นการเรารู้สึกว่าเราจะมีอุปกิเลส ตรงการ ดูหมิ่น ดูหมิ่นดูแคลนในการแพทย์บางสาขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีไม่มีเหตุให้เราได้รู้ได้รู้ว่าเราเคยทำสิ่งนี้มาแล้วเราได้ได้พิจารณาพิจารณาขอโทษขออโหสิกรรมหรือตั้งจิตใหม่ตั้งจิตทำดีใหม่ไม่ไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วแล้วก็ตั้งจิตที่จะทำดีให้มากๆเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ได้เห็นสิ่งนั้นมันก็ยังเป็นวิบากของเราที่เราต้องใช้อยู่นะ
ใช่ค่ะ
มันก็ยังมันก็ยังอยู่แต่ว่าเนี่ยเราเห็นแล้วไงคะแล้วเราก็ได้พิจารณาแล้ว เราได้ตั้งจิตใหม่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อ่าสร้างในชาตินี้ก็ใช้ในชาตินี้ก็ดีแล้ว จะได้ไม่ไม่เก็บต่อไปค่ะอาเชิญพี่กุ้งค่ะพี่กุ้งใจน้อมศีลเชิญค่ะ
ค่ะเป็น
กลับมาคุณค่ะคุณนี่หน่อยว่าที่ให้โอกาสว่าจะขอโอกาสคือไม่มีอะไรค่ะคุณเวียงทอง มองอยู่นะคะแล้วก็ชื่นชมในในความที่ท่านศรัทธาใน
ค่ะ
แพทย์วิถีธรรมนะคะซึ่งจากของตัวเองนี่คือที่ที่ที่คนไข้ที่มาหานะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาในระยะก่อนฟอกเลือดพอฟอกเลือดเสร็จแล้วท่านก็จะหายไปจากแพทย์วิถีธรรมอะค่ะ คือท่านจะท้อแต่ว่าชื่นชมค่ะชื่นชมแล้วก็อยากจะให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ
คุณที่ไหนคะอยากให้กำลังใจคุณเวียงทองค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณรู้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่กุ้งค่ะ มีพี่น้องจะเพิ่มเติมไหมคะเชิญเชิญออนค่ะ
โมทนา ค่ะอนุโมทนากับครูเวียงทองค่ะพี่อ่อนก็แค่มาเป็นกำลังใจให้ <laughs> นะคะก็ให้
ขอบคุณค่ะพี่ปอน
ค่ะภาคเปลี่ยนไปนะคะสมบัติของเราต้องยินดีรับในกุศลของเรานะ
ได้
ทุกทุกรูปแบบนะคะทุกรูปแบบ อะไรนะอาจารย์บอกว่ายินดีรับผิดชอบนะคะคำว่ารับผิดชอบคืออย่ารับแต่ชอบให้รับผิดด้วย
ก็ผิดด้วย
ค่ะ อนุโมทนาค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเชิญกิ่งแก้วค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญกับครูเวียงทองนะคะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็ คือ รู้สึกดีนะคะที่อย่างน้อยๆที่สุดนะคะคือความสำเร็จในในมีความมีความรู้สึกว่าความสำเร็จของเรานะคะในการดูเราดูแลสุขภาพของเราเนี่ยค่ะ เอ่อมันสำเร็จมันไม่ใช่แต่เราต้องหายนะ แต่มันสำเร็จตรงที่เราหายทุกข์ใจอ่ะหมายว่าตรงนั้นน่ะมันสุดยอดที่สุดแล้วนะเพราะยังไงยังไงเนี่ยไม่ว่าเราจะหายหรือเรายังเราจะไม่หายเนี่ยยังไงยังไงเราก็ตายอยู่ดี คือไม่
ค่ะ
หายจากโรคที่เราเป็นหรือเราจะไม่หายจากโรคที่เราเป็นยังไงยังไงก็เราก็ต้องตายอยู่ดีอะเนาะคือทุกๆคนก็ต้องตายอยู่ดีทีนี้การที่เราหายทุกข์เนี่ยค่ะเมย์มีความมีความรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จที่สูงสุดนะคะที่เรามาใช้ศาสตร์นี้ การที่เราหายจากทุกข์ใจอะค่ะแล้วก็ครูเวียงทองก็ค่อนข้างจะได้ตรงนั้นแล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะที่เรายังมีชีวิตอยู่อย่างผาสุกแล้วเราก็เป็นแรงเหนี่ยวนำให้คนอื่นใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างผาสุกอย่างนี้ค่ะก็อนุโมทนาบุญค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณรู้ค่ะ ขอเสริมขอโอกาสเสริมอีกนิดนึงค่ะคุณรู้ อ่ามันเห็นได้ชัดๆก็คือบรรยากาศในครอบครัวลูกเรามันมีความสุขมากอะค่ะลูกชายลูกสาวเขาไม่ได้ทุกข์ใจว่าแม่เขาเป็นคนป่วยคือเขามีความสุขนะคะแล้วก็พ่อบ้านก็มีความสุขพ่อแม่เห็นเราก็มีความสุขค่ะมันก็เลยเหมือนบรรยากาศเราไม่มีคนเจ็บป่วยค่ะคุณรู้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ